ฉันชื่อสเตลล่าโจเซียน มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก หนทางพิเศษสุดในการเจริญชีวิตในพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในครอบครัว คือการเป็นประจักษ์พยานแก่กันและกัน ให้ทุกๆคนได้มีความชื่นชมยินดีในการทำตามแบบอย่างของคุณ
บรรดาครอบครัวคริสตชนถือว่าเป็นหลักการสำคัญของศาสนบริการครอบครัว ทุกๆครอบครัวสามารถเป็นประจักษ์พยานครอบครัวแรกของความชื่นชมยินดีแห่งพระวรสาร
การเจริญชีวิตตามพระวรสารหมายถึงการได้รับข่าวดีที่เติมเต็มหัวใจของคุณ และชีวิตทั้งครบของคุณด้วยความชื่นชมยินดี
การให้ความสำคัญโดยทั่วไปสำหรับครอบครัวในแผนโครงการใหญ่ในงานอภิบาลนั้นยังไม่เพียงพอ แม้แต่แผนโครงการงานอภิบาลใหญ่ๆก็ไม่เพียงพอ พวกเราต้องการการผลักดันในรูปแบบใหม่ๆ การผลักดันการเป็นมิชชันนารีแบบใหม่ๆ เราจะหยุดเพียงแค่ทฤษฎีหลักการเท่านั้น แต่เราต้องการที่จะจับประเด็นปัญหาที่เป็นรูปธรรมของประชาชน การเตรียมเยาวชนเข้าสู่ศีลสมรสเป็นเสาหลัก สำหรับการประกาศข่าวดีแก่บรรดาครอบครัว
การเจริญชีวิตตามพระวรสารหมายถึงการค้นหาเวลาที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างดีในความรัก ด้วยการแบ่งปันกันและในความเป็นหนึ่งเดียวกัน
มีกระบวนการการสอนคำสอนที่การเตรียมตัวนั้นไม่เป็นเพียงแต่การเฉลิมฉลองศีลสมรสเท่านั้น แต่เพื่อชีวิตคู่เช่นกัน พวกเราต้องทบทวนการเตรียมตัวสู่การแต่งงานที่จะช่วยเด็กเยาวชนในการค้นพบถึงศีลสมรส ซึ่งเป็นกระแสเรียกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรารถนาอย่างมากคือผู้ทำงานอภิบาลทั้งหลายที่ได้รับการอบรมด้วยความเคารพในการเปลี่ยนแปลงอย่างมากและคำถามสำคัญสำคัญมากมายเกี่ยวกับครอบครัวในยุคปัจจุบัน ข้อมูลข่าวสารที่ต้องตอบสนองอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับคำถามและการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นการเดินทางร่วมไปกับการอบรมข้อมูลข่าวสารควรจะมีความต่อเนื่องตลอดชีวิตแต่งงาน เพื่อที่จะทำให้บรรดาครอบครัวมีความรู้สึกถึงการมีเพื่อนร่วมเดินทางไปพร้อมกับพวกเขา โดยบรรดาพระสงฆ์ของพวกเขาเอง และโดยบรรดาครอบครัวอื่นๆเช่นกัน ที่พร้อมเผชิญหน้าทางความชื่นชมยินดี และปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเขา และจะไม่สูญเสียกำลังใจ มีบางอย่างที่ต้องระลึกถึงเสมอๆนั่นก็คือในทุกๆวิกฤตสามารถเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงใหม่ในหัวใจของคนคนหนึ่ง เป็นความจริงใหม่ที่ทำให้ความรักนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทุกวันนี้บรรดาคู่สมรสต่างมีความต้องการที่จะรู้สึกถึงความใกล้ชิดของพระศาสนจักรผ่านทางผู้ทำงานอภิบาล เช่น การทำงานใกล้ชิดที่เรียกความมั่นใจให้กลับคืนมาใหม่ ความใกล้ชิดที่รู้ว่าจะตอบสนองต่อความกังวลต่างๆของพวกเขาอย่างไร
พวกเราต้องการที่จะได้ยินข่าวดีที่จะสร้างความมั่นใจอีกครั้งในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่แน่นอน
ในฐานะของพระศาสนจักรพวกเราต้องการที่จะเข้าถึงทุกๆครอบครัวและเดินเคียงข้างพวกเขานำไปสู่การค้นพบวิถีทางที่ดีกว่าในการเอาชนะปัญหาความทุกข์ยากต่างๆที่พวกเขาประสบเจอ